หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชถือว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์ห้าแผ่นดินและเป็นศิษย์พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันเมื่อท่านอายุได้สิบเจ็ดปีได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดยางคอมโดยในวัยเด็กท่านมีโอกาสได้รับใช้ใกล้ชิดพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์อันเนื่องด้วยจากท่านเป็นหลานแท้ๆของพ่อท่านคล้ายจนเมื่ออายุครบยี่สิบปีในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านได้อุปสมบทณวัดยางคอมและได้ครองสมณเพศเป็นเวลาหนึ่งปีจึงได้ลาสิกขาเพราะมีเหตุจำเป็นต้องไปช่วยพ่อแม่ทำสวนตามวิถีชีวิตปกติของคนทั่วไปแต่ขณะที่เป็นคารวาสก็ยังคงได้ร่ำเรียนวิชาจากพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ซึ่งเป็นทั้งครูอาจารย์และเป็นญาติผู้ใหญ่มาตลอดอีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการร่วมสร้างพระอุโบสถวัดทุ่งนาใหม่และเหตุการณ์สำคัญต่างๆรวมกับพ่อท่านคล้ายและได้ร่ำเรียนวิชาจนสามารถจดจำพระคาถาและเคล็ดวิชาของพ่อท่านคล้ายได้เป็นอย่างดีจนอายุท่านเข้าสู่วัยหกสิบเก้าปีท่านจึงสละทางโลกและบวชอีกครั้งเมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในสมัยรัชกาลที่เก้า ณ วัดยางคอมจังหวัดนครศรีธรรมราชและครองสมณเพศตลอดมาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ท่านจึงได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งนาใหม่ตำบลยางคอมอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ด้วยอายุของท่านที่มากขึ้นท่านจึงสละและยุติการดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสลงแต่ก็ยังคงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสกิตติมศักดิ์จวบจนณปัจจุบันและนี่คือเรื่องราวของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่พระอริยสงฆ์ห้าแผ่นดินครับชอบใช่กดถูกใจกดติดตามฝากช่วยกันสนับสนุนช่องโดยการกดสัญลักษณ์ YouTube ใต้รูปโปรไฟล์เพื่อไปติดตามทาง YouTube ด้วยครับขอบคุณครับ